สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็เช้าวันที่สิบเอ็ดนะ เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เช้ามืดสมใจก็ไปซื้อหมูนะ ก็ได้ ได้หมูสามชั้นมา ก็จะเอามาผัดพริกกับถั่วนะ นี่ หมูสามชั้นเอามาหั่นแล้วนะ หมูสามชั้น ถั่วเอามาหั่นท่อนๆเลย พริกพริกใหญ่ วันนี้ วันนี้มีพริกใหญ่ด้วยนะเนี่ย เพิ่มสีสันแล้วก็ใบมะกรูดฉีกๆนะ ทำกับข้าวง่ายๆเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็แกงส้มยังเหลืออยู่นิดหน่อย อันนี้ก็เครื่องแกง ผัดพริกนะ ก็มีพริกแห้ง มีพริกแห้งนะ แล้วก็ มีพริกสด นี่ สดแล้วก็จะเอาใส่ใส่เครื่องปั่นนะ พริกสดก็มีนะ เอาเม็ดแดงๆ สีสันจะสวยแล้วเขาจะหอมความสดความใหม่ด้วยนะ มันก็จะทำให้ เครื่องแกงสมใจมันมีความหอมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดฉีกด้วย นั่นนั่นเห็นไหม กระชาย ขมิ้นนะ กระเทียม หัวหอม ข่า เห็นไหม ข่าเป็นแว่นๆนะ ตะไคร้ สมมติอยากจะกินผักชี สมมติก็เอาผักชีใส่ลงไปด้วยเม็ดผักชีนะ ไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ได้หมดถ้าสดชื่นนะ เม็ด เม็ด เขา เขาเรียกเครื่องเทศไหม แต่สมใจไม่ใส่ทั้งหมดนะ สมใจจะใส่แต่เม็ดผักชี ถ้าใส่ทั้งหมดมันจะ เข้มข้นไป บางคนก็ไม่ชอบกิน ก็เอาใส่น้ำปั่นนะ เครื่องปั่นผมจะต้องปั่นกับน้ำ ถ้าปั่นอย่างอื่นมัน มันไม่ได้นะ มัน มันแห้ง ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะจนละเอียด ใส่น้ำมันแล้วนะ กระทะลูกนี้มันก็ลื่น ก็จะใส่เครื่องที่ปั่นนะ ผัดเครื่องให้หอม กะปินะ เก็บน้ำล้างครกรอเลย บ้านเพื่อนๆเรียกผัดพริกอะไร บ้านสมใจเรียกผัดพริกถั่วนะ ผัดพริกใส่ถั่วก็ใส่ก็เรียกผัดพริกถั่ว ผัดพริกหมูใส่ถั่ว เราเรียกอะไรสมใจก็ไม่แน่ใจนะ เบาไฟนิดนึงมันกระเด็นนะ เพราะว่า ต้องการผัดให้เครื่องหอม จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นเลย นานๆน่าจะได้กินหมูสามชั้นเนี่ย ออกไปจะไม่เจอนะ วันนี้อยากจะกินมากก็เลยไปสั่งเขาแบบ เอาแต่สามชั้นอย่างอื่นไม่เอาเลย มันจะแพงกว่าสักหน่อยนะ เพราะว่า เขาก็รับมาอีกทีหนึ่งเราไปซื้อเจ้าที่ เป็นเขาเรียกอะไรนะ ต่อที่สามแล้วไหม จากต้นมือเราไปไม่ทันนะ จากต้นมือเราก็ไปซื้อจาก อีกคนหนึ่งที่เขาเอามา เอามาขายแบบขายปลีกนะ มันก็เลยได้ แม่ค้าแบบนี้นะเขาจะเอาทุกวันนะ แบบว่า ถ้าออกไปนี่ จะมีแม่ค้าเนี่ยเขาจะเอามาส่งเลยเขาจะซื้อวันละร้อยโล สองร้อยโลแม่ค้าแบบนี้ที่ซื้อทุกวันเขาจะได้นะสามชั้นเนื้อสวยๆนี่อยากจะกินมากๆเราก็ต้องสู้ราคานิดนึง จากร้อยสี่สิบก็เป็นร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะ วันนี้สมใจได้ซื้อมาโลร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนี้นะทำอะไรมันก็เป็นธุรกิจหมดแหละอะไรที่พอว่า ของที่ คนในหมู่บ้านนิยมนี่ก็จะมีพ่อค้าคนกลางแม่ค้าคนกลาง เราอยากจะได้อยากจะกินมากๆแล้วก็ ไปหาจากพ่อค้าแม่ค้าคนกลางเลย ใส่เกลือนะ ไอ้นี่เป็นดอกเกลือนะ ต้องการให้เขาละลายเพราะเขาเป็นเม็ด ที่เหลืองเหลืองแบบนี้นะมันไม่ใช่เหลืองเผ็ดนะมันเหลืองขมิ้น เพราะขมิ้นที่สมใจปลูกเนี่ยสีเขาเข้มมาก เขาปลูกไว้เป็นด้อยเลยนะ อันนี้หัวก็จะ เหลืองเข้มเลย จะไม่เผ็ดมากหรอก น้ำตาลเล็กน้อย ไม่เยอะ ก็ไม่ชอบหวานนะ ผงนัวนะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยผงนัว หมูเริ่มสุกแล้วสมใจก็จะใส่น้ำล้างครกลงไป กลิ่นจะหอมสามบ้านแปดบ้านประมาณนี้แหละ พ่อบ้านเกาะอีกถึงหลังบ้านยังได้กลิ่นเลยนะ จามเฟ้ยเลย นี่หมูสามชั้นของสมใจน้ำน้ำเอาเข้าไป ใส่ถั่วที่หั่นลงไปเลย กินกับไข่เค็มนะ ยอดเลย อยากกินหมูสามชั้นก็ต้องได้กินหมูสามชั้นนะ ถั่วจะผัดพอให้เขา รู้ว่าไฟนะ จะไม่ผัดจนเขาเละจะไม่อร่อย ผัดพริกถั่วหมูสามชั้นจ้ะกับข้าวมื้อนี้ของสมใจ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ สดๆใหม่ๆนะ รายนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาชมรายการ งานของสมใจนะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้า